พาเมียมาเที่ยวมิกจตุจักรใช้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้มาดูกันเลยครับ เมียผมตามล่าหา prop มาจัดตู้ตุ๊กตาและกองนี้เมียผมก็ซื้อทั้งหมดโอ้โหแม่เจ้าอย่างกับภูเขาถุงนี้ก็ใช่นะครับโอ้โหโอ้โหนี่แม่ค้าต้องเอาผู้ช่วยมาช่วยคิดเลขกันเลย
เรื่องของเรื่องคืออะไรรู้ไหมไม่มีใครมาซื้อนานแล้วเขียนภาษาไทยไม่ถูก กูต่อราคาโหดมากอ่ะจากห้าสิบเหลือสามสิบกูต่อโหดขนาดเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ขายกูก็ไม่มีใครซื้อแล้ว เดินห้างผีตลอกอยู่แล้วเนี่ยนั่งตั้งแต่เช้าเนี่ยยังไม่ได้เปิดบิลเลยอีห่ากูซื้อทีมเป็นหมื่นขนาดเนี้ยลดลดให้กูไปเถอะไว้ไปก็ขึ้นลาที่ขี้กังคกขายก็ขายไม่ได้
แล้วนี่ทำอะไรฮะมันเป็นหน้าที่ของแม่ค้าไม่ใช่เหรอ
เกะกะเอาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นี่ถ้ากูไม่ซื้อก็ไม่มีใครซื้อแล้วเนี่ยเขาสั่งไว้เขาก็ไม่มาเอา กูก็เลยซื้อไปเลยยี่สิบใบ
อือหือซื้อหมดนี่เลยนะเนี่ยเมียจ๋ารถเราเป็นรถเก๋งนะไม่ใช่รถบรรทุก
ก็ถ้าเกิดว่าเอาได้ก็เอาเอาไม่ได้ก็เอามาคืน
เมื่อเมียผมจะต่อราคาซื้อสินค้าที่ลูกค้ามัดจำไว้แล้วทิ้ง
ที่สกรีนเยี่ยๆค่ะ ถ้าน้องต่อไม่ได้มาเดี๋ยวกูคุยเองเอาโทรศัพท์มา
สวัสดีครับ
พี่ยิ้มขานี่สกรีนได้เยี่ยมากเลยอ่ะถ้าถ้าหนูไม่ซื้อก็คงไม่มีใครซื้อแล้วล่ะค่ะ
มันสกรีนแพงมากเลยนะตัวนั้นน่ะมันเป็นพิมพ์สกรีน
อีดอกจริงๆอ่ะมึงไม่ต้องสกรีนมึงน่าจะขายดีกว่าค่ะพี่ยิ้มอีดอกกูต้องไปเสียค่าเลกเกอร์มานั่งเช็ดอีก ไอ้กูเริ่มเครียดแล้วว่ากูจะเอาไปดีไหม
คุยไปหลายนาทีในที่สุดก็ลดราคาได้แล้ว
ถามหน่อยเหี้ยอย่างนี้ใครจะไปซื้อ และอีคนสั่งทำก็ไม่มาเอากูไม่เข้าใจอีพวกที่สั่งทำแล้วไม่มาเอาคืออะไร
แล้วเขาไม่เก็บมัดจำเหรอ
บล็อกด้วยเก็บแค่สิบเปอร์เซ็นต์คือเราไม่รู้จะเห็นใจเจ้าของร้านหรือจะด่าว่าอีเจ้าของร้านโง่
<laughs>
<laughs> สกรีนเหี้ยมากร้านนี้เนี่ยดีมากเลยใครที่กำลังเลือกตั้งผู้ว่ากทมให้มาซื้อกล่องใส่บัตรตรงนี้ ซึ่งดีกว่ากล่องของรัฐบาลที่เป็นกล่องพลาสติกและเจาะรูสมัยตอนเด็กๆกูเห็นเป็นหีบเหล็ก แต่เสร็จไอหีบเหล็กไปหมดแล้ว
และเมียผมก็ซื้อหมดนี่ไป แปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ
บอกแล้วกูลงทุน
โอ้โหนี่แค่ร้านแรกนะเนี่ย แหมขายของเสร็จแล้วจะใช้ผัวชาวบ้านถ่ายรูปให้อีก
เจ้าของร้านบอกว่าไงรู้ปะฝายังว่างอยู่เอารูปกูมาแปะแล้วจุดธูปบูชาแทนหิ้งพระ
และเมียผมก็ซื้อดอกไม้ร้านนี้ราคาหกร้อยบาทเอาไปทำชุดตุ๊กตาแน่เลย ซื้อเสื้อให้แม่ผัวราคาสามร้อยเก้าสิบบาทดี
เอาใจแม่ผัวแม่ชอบแบบนี้แนวนี้
อ๋อ
โสเพ
<laughs> และซื้อเสื้อสับปะรดตัวนี้ราคาสามร้อยเก้าสิบบาท และ MadamPam ก็ซื้อเสื้อตัวนี้ให้แม่ผัวอีกหกร้อยเก้าสิบบาทผมดูไม่ออกจริงๆว่านี่เสื้อหรือกางเกง เป็นลูกสะใภ้ที่ดีต้องเอาใจแม่ผัวเยอะๆ เสื้อตัวนี้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท วิ่งวับวิ่งวับวิ่งวับมาก แล้วเมียผมก็ลองเสื้อตัวนี้สวยแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อไหมนะ
ถ้าราคาถูกกูก็ซื้อ ถ้าแพงกูจะซื้อทำไมล่ะ
เมียถามแม่ค้าว่าเสื้อตัวนี้ราคาถึงห้าร้อยบาทไหมแม่ค้าบอกว่าไม่ถึง แล้วราคาเท่าไหร่จ๊ะ
สี่ร้อยเก้าสิบ เพราะกูต่อบอกสี่ร้อยได้ไหม แม่ค้ายกมือไหว้กูอย่างนี้แล้วบอกว่าให้พี่เถอะ
สุดท้ายก็หนึ่งตัว และเมียผมก็ซื้อแจกันกับต้นไม้ปลอมหมดนี่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาท
พอดีว่าพี่สาวขึ้นบ้านใหม่
ครับ
ก็เลยจะจัดแจกันให้พี่สาว
เขาไม่อยากได้
ป่าป่าป่ากลัวของเหลืออันเก่าว่าให้เขาอันใหม่กูเก็บไว้เอง
ซื้อดอกไม้ปลอมก้านละเก้าสิบบาท ซื้อสี่ก้านก็สามร้อยหกสิบบาท ซื้อดอกไม้ปลอมอันนี้สิบก้าน ราคาก้านละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองครับ
ตังกู
และเมียผมก็มาเดินต่อที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ตรงมาที่ช็อปกุชชี่
เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูป แต่พอเวลากูมา ถ่ายเลยค่ะ
ของสวยงามมากผลิตภัณฑ์ออกแบบได้สวยจริง เทสเยอะขนาดนี้ถ้าไม่ซื้อเขาด่าไหมเนี่ย
กล้าด่าไหมคะ ไม่กล้าค่ะ ไม่กล้ากลัว
และเมียผมก็ซื้ออันนี้อะไรเอ็ดเอ็ดติ้งติ้งจริงจริงไม่รู้ หกพันหกร้อยห้าสิบ บาท
วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่นี่ แต่ว่าเวลาใช้จริงอ่ะ เราเอาตลาดนัดดอนเมืองอ่ะ มาให้ลูกค้าใช้ <laughs> liner หัวจุก อุ้ยด้ามยาวพิเศษเออ
กันน้ำกันเหงื่อค่ะ เป็นวีแกนค่ะ
อันนี้เช็ดออกไหม
ไม่ออก
แน่ใจ
แน่ใจ
สาบานด้วยข้าพเจ้าหนึ่งสองสาม ไม่ออก หลุดนิดนึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ถามซื้อไหม สัตว์ไม่ซื้อ
นานไง
ลูกสาวบอกว่าอันนี้ค่ะเป็นตัว tester ค่ะแม่ คือดีมากเลย เป็นมาสคาร่า หนา งอน ยาว อ๋อ แต่หนูเตือนไว้อย่างนึงนะคะ หนางอนยาวดีครบหมดทุกอย่างค่ะ ยกเว้นไม่กันน้ำ อีสัตว์เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจล้างหน้า <laughs> ไม่กันน้ำ ย้ำ ไม่กันน้ำ แต่หนางอนยาว
และเมียผมก็ซื้อไปหมดที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ และเมื่อซื้อของครบ หกพัน ที่ Victory of Woo ก็จะได้ของแถมเป็น
นี่เป็นลิปสติกนะคะ สีของตัวจริงตัวไม่ใช่ตัว tester
ใช่ค่ะ
ขนาดจริงไปเลยค่ะ มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
ดีนะครับที่เมียเป็นผู้นำครอบครัวถ้าเกิดผมเป็นคนหาเงินเข้าบ้านโดนด่าแน่ และเมียผมก็มาดูที่หนีบผมของไดสันราคา หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท
ซื้อไม่ซื้ออีกทีหนึ่งเพราะแม่ค้าไม่อยู่
แล้วพอหนีบปุ๊บเมียผมก็ถูกใจหลาย
เออคือเวลาเราไปญี่ปุ่นเนี่ย
แล้วเขาเปิดประเทศแล้วเหรอจะไปญี่ปุ่นเนี่ยฮะไม่ต้องคิดถึงพัดแล้ว
อีสัตว์ฟังกูก่อนพอเวลาไปญี่ปุ่นนะกูไม่เคยได้หนีบผมเลย กูเอาเครื่องที่หนีบไปอ่ะสองร้อยยี่สิบองศา
อ่า
ที่นู่นร้อยสิบ
อ่า
หนีบเหี้ยอะไรไม่ได้ผลอะไรเลย ก็ถ้าอย่างนี้มันชาร์จได้อะกูก็เอาไปได้ไง
โอ้โหฉลาดมาก
ฉลาดในราคาหมื่นเจ็ด
นี่มันดีสมราคา หมื่นเจ็ดพัน เลยเหรอ
ก็กูใช้อันละร้อยเก้าเก้าอ่ะผมไม่ขึ้นเงาอย่างนี้นะผมเนี่ยไม่ได้สระมาหนึ่งอาทิตย์ตั้งแต่ไปทำตาสองชั้นมาใช่ปะหมอก็จะไม่ให้สระผมตาก็จะไม่ให้โดนน้ำแพมยังไม่ได้ว่างสระผมเลยแต่คือไดสันคือหนีบแล้วเฮ้ยพลิ้วอ่ะ
เดี๋ยวคนดูต้องบอกว่าเธอหลอกลวงหนีบและผิวได้ยังไงไม่ได้เสียบปลั๊ก
กูหนีบโอยเลย เฮ้ย
ที่นี่ผมไดสันเซ็นทรัลลาดพร้าวของหมดเลยมาที่เซ็นทรัลอีสต์ฟิลด์แทนขับรถมาตั้งหลายนาทีและแล้วก็เจอแล้วที่หนีบผมของไดสัน และก็ซื้อที่หนีบผมของไดสันไปอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทโอ้โห
เอาขึ้นเครื่องได้นะคะมีระบบเหมือนกับ iPhone ค่ะเวลาขึ้นเครื่องกดตรงนี้นะคะขึ้นเครื่องได้ด้วยกูโหลดใต้เครื่องก็ได้ปะวะ อ๋ออยากสวยคือสามารถเอาไปหนีบผมบนเครื่องได้
ครับก็ตามนี่แหละครับท่านผู้ชมและมีผมก็ซื้อกล่องสังกะสีเอามาใส่ตู้ตุ๊กตาราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทครับ เห็นอะโวคาโดแล้วอยากกินก็เลยซื้อหน่อยครับราคาหนึ่งร้อยบาทครับ และเมียผมก็ซื้อสับปะรดถุงใหญ่อีกราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ซื้อขนมสองชิ้นมีไส้เผือกกับไส้มันม่วงนะครับราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทสองชิ้นก็ห้าสิบบาทไม่น่าเชื่อเลยเมียเป็นเจ้ามือขอบคุณนะจ๊ะเมียจ๋า
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้แม่ค้าบอกว่าขอถ่ายวิดีโอหน่อยได้ไหมแม่ค้าบอกยังไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะอ๋อเปล่าค่ะถ่ายขนม
และเมียผมก็ซื้อเสื้อผ้าที่พอมเมโลแต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะครับไม่มีไซส์สมน้ำหน้า แล้วเมียก็กินทุเรียนลดความอ้วนราคาหกร้อยเจ็ดสิบบาทครับ แม่ค้าบอกว่าโฆษณาร้านให้ด้วยอ่ะได้ไล่สีทองคำนะครับพร้อมกับสโลแกนอยากกินกินเลยตอนมีลมหายใจตายไปไม่ได้กินนะคะแต่เมียผมกินจนเป็นความดันรับผิดชอบยังไงครับ
ถ้าตายก็เป็นเจ้าภาพให้กูคืนหนึ่งด้วย นะคะ
กินข้าวที่ร้าน On the Table ข้าวหน้าหมูและสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแกงกะหรี่หมูไข่โฮมเบิร์กแฮมเบอร์กอะไรก็ไม่รู้ และราคาก็หกร้อยแปดสิบสองบาทครับแหมได้เลี้ยงเมียละหนึ่งมื้อภูมิใจ และพาเมียมาเที่ยวตลาดนัดหัวมุมเสียเงินยี่สิบบาทค่าที่จอดรถครับ
และตามด้วยพา MadamPam มาเที่ยวที่ตลาดหัวมุม
และเมียผมก็ซื้อเสื้อตัวนี้อีกสามตัวราคา หนึ่งพันสี่สิบบาทครับและเมียผมก็ซื้อเสื้อให้ผมอีกสามตัวเป็นราคา หนึ่งพันเจ็ดสิบบาท
ใส่เสื้อเยี่ยๆเปื่อยๆเนี่ยกูอายคนเขาเป็นผัว
<laughs> ที่เธอใส่เสื้อตูดขาดฉันยังไม่เห็นอายเลย
อ้าวก็สูตรขาดเพราะอะไรก็เพราะว่ามึงแย่แหละ
ซื้อเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งให้ MadamPam ยี่สิบห้าบาทครับ และเมียผมก็มาซื้อต่างหูร้านประจำเมียคนอื่นซื้อต่างหูคู่เป็นแสนเมียผมซื้อต่างหูแสนคู่ และเมียผมก็ซื้อต่างหูห้าคู่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทครับ ซื้ออีกสองคู่ไปทำชุดตุ๊กตาห้าร้อยบาทซื้อไฟประดับฉากสามเส้นราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ
ถามสิว่าทำไมของกูพังเร็ว
ทำไมพังเร็ว
อีเบคอนงับจนไฟขาดมันแล้วนี่อีดอกเสียบปลั๊กก็ไม่ติด
แล้วดูของที่นางผมซื้อครับดู และนี่กระโปรงหลังรถเมียผมใช้เงินไปทั้งหมด ห้าหมื่นหกพันแปดสิบเจ็ด บาทโอ้ ซื้อของขนาดนี้สะใจหรือยัง
ก็ตั้งแต่โควิด ตั้งแต่ทำตา ก็ปาเข้าไปสัปดาห์หนึ่งที่ไม่ได้ช้อปปิ้ง ก็ถัวเฉลี่ยถัวเป็นชิ้น ๆ เป็นวัน ๆ ไปซิ
เออโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เออ บ๊ายบายค่ะ